สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ไม่ต้องลือนะครับกูรูคอนเฟิร์มพี่เสือส่งผอ.กีฬาเปิดฉากทาบกัตโปแล้วกาซีแค่แค่มันบอบอกภาคไล่ใส่มึงฟอเรนพาเทนเบิร์กนะครับนักขับฟุตบอลคนดังของสกายสปอร์ตรายงานมาว่าไบเยิร์นมิวนิกได้ส่งมักซ์แอร์เบิร์กผู้อำนวยการกีฬาฝีมือดีให้ไปดำเนินการทับทามคาริกโปปีกสารพัดประโยชน์ของลิเวอร์พูลเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการย้ายไปเล่นให้กับเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับบิลสื่อชื่อดังเมืองเบียร์ประโคมข่าวว่าไบเยิร์นกำลังให้ความสนใจกัปโปเป็นอย่างมากหลังจากพลาดคว้าตัวฟลอเรียนเวียสกองกลางดาวรุ่งมากพรสวรรค์สูงของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นให้กับลิเวอร์พูลซึ่งพวกเขาก็พร้อมที่จะเปิดฉากเจรจากับหงแดงเพื่อเซ็นสัญญากับดาวเตะชาวดัตช์ในวัย ยี่สิบหก ปีในทันที บอร์ดบริหารไบเยิร์นนะครับต้องการปรับปรุงแนวรุกให้กับกุนซือแวงซองคอมพานีหลังจากโทมัสมูลเลอร์จะอำลาทีมหลังจากที่สอแววพาดเวียสพวกเขาก็เล็งกัปโปเป็นเป้าหมายแรกร่วมกับปีกรายอื่นอย่างคาโอรุมิโตมะของไบตันและราฟาเอลเลอาของเอซีมิลาน ขณะเดียวกันนะครับล่าสุดแพลตเทนเบิร์กยืนยันอีกเสียงว่าไบเยิร์นมิวนิกต้องการกัปโปจริงและเริ่มบอกถึงความสนใจให้นักเตะได้รับทราบแล้วโดยกล่าวว่าไม่ว่าบาเยิร์นจะสนใจหรือไม่การย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ของกัปโปก็เป็นไปได้หากมีข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามาพวกเขาทำการสอบถามไปแล้วหลายครั้งกัปโปได้รับแจ้งเกี่ยวกับความสนใจของบาเยิร์นแล้วและมักซ์อาเบิร์กยังคงติดต่อเขาอยู่ยังไม่มีการติดต่อเพิ่มเติมในตอนนี้และบาเยิร์นเป็นเพียงหนึ่งในสามสโมสรเท่านั้นที่เขาพิจารณาหากจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลอย่างไรก็ตามบาเยิร์นยังพิจารณาเป้าหมายหลายรายในซีซั่นนี้นะครับกัปโปถือเป็นหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญที่ช่วยให้ลิเวอร์พูลภายใต้การนำทัพของกุนซืออาร์เนอ สล็อตคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จโดยเจ้าตัวยิงไปทั้งหมด สิบแปด ลูกและแอสซิสต์อีก หก ลูกจากการลงเล่นรวมทุกรายการ สี่สิบเก้า เกมอย่างไรก็ตามนะครับกัปโปไม่ใช่ผู้เล่นที่ลิเวอร์พูลต้องการปล่อยตัวออกจากทีมแต่ถ้าหากพวกเขาได้ข้อเสนอจำนวนมหาศาลก็อาจทำให้ต้องทบทวนอย่างหนักเนื่องจากพวกเขาต้องใช้เงินไปกับการคว้าตัวฟลอเรนเวียสเป็นจำนวนมาก ไม่สนข่าวลือกัปโปเมินกระแสซบบาเยิร์นโปรชิลชมเทนนิสเฟรนช์โอเพ่นกลางกรุงปารีส พักบอลสบายอารมณ์กริกโปนะครับดาวเตะลิเวอร์พูลปรากฏตัวชมศึกเทนนิสเฟรนช์โอเพ่นที่โรรองส์การอสปารีสท่ามกลางพายุข่าวลือสะพัดว่าอาจเก็บกระเป๋าย้ายไปร่วมทัพเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกยอดทีมแห่งบุนเดสลีกาเยอรมัน ล่าสุดโคดี้ กัคโป สตาร์ดังลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกทีมล่าสุดถูกจับภาพได้ขณะเดินทางไปพักผ่อนชมเกมการแข่งขันเทนนิสรายการใหญ่ French Open ณ สนามโรลองส์การอสกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสและสบายอารมณ์เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับดาวเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในวัย ยี่สิบหก ปีปรากฏตัวที่คอร์ตฟิลิปชาทเลียสนามแข่งขันหลักของศึกแกรนด์สแลมบนคอร์ตดินเพื่อชมเกมระดับโลกการเดินทางมายังเมืองหลวงฝรั่งเศสครั้งนี้เกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันหลังจากที่เขาเพิ่งเฉิดฉายบนพรมแดงในงานเปิดตัวภาพยนตร์ฟอร์มูล่าวันฟอร์มยักษ์ร่วมกับซูเปอร์สตาร์ฮอลลีวูดอย่างแบรด พิตต์ที่กรุงลอนดอนการปรากฏตัวของกัปโปถูกจับตามองเป็นพิเศษหลังจากคริสเตียนฟอลนักข่าวชื่อดังสายฟุตบอลเยอรมันรายงานมาว่าบาเยิร์นมิวนิกได้ล็อกเป้าดาวเตะลิเวอร์พูลรายนี้เป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทัพแนวรุกหลังจากยอมรับความพ่ายแพ้ในการเล่นและตัวฟลอเรนเวียสจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นซึ่งมีแนวโน้มสูงว่าจะย้ายไปเป็นสมาชิกใหม่ของลิเวอร์พูลแทนเสือใต้ประทับใจในความสารประโยชน์ของโคดี้ กัปโปที่สามารถเล่นได้ทั้งริมเส้นและฝั่งซ้ายหรือถอยลงมาเป็นกองหน้าตัวต่ำคอยสนับสนุนแฮร์รี่เคนซึ่งจะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นทางเทคนิคให้กับทีมได้อย่างมหาศาลอย่างไรก็ตามนะครับหากไบเยิร์นมิวนิกต้องการได้ตัวกัปโปจริงพวกเขาอาจจะต้องทุ่มเงินไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ สี่สิบสอง ล้านปอนด์ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมน้ำสมเนื้อกับผลงานอันยอดเยี่ยมของเจ้าตัวที่ซัดไป สิบแปด ลูกกับอีก หก อาซิสต์ในทุกรายการและเป็นกำลังสำคัญช่วยให้หงแดงผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งรูดม่านปิดฉากไปสำหรับอนาคตอันใกล้นี้โคดี้ กัปโปมีกำหนดการที่จะเดินทางไปสมทบกับแคมป์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปที่จะพบกับฟินแลนด์และมอลตาในเดือนมิถุนายนนี้ส่วนเรื่องอนาคตของสโมสรนั้นแฟนบอลคงต้องตามลุ้นกันต่ออย่างใจจดใจจ่อว่าข่าวลือกับบาเยิร์นจะมีมูลความจริงมากน้อยเพียงใดนะฮะ ด่วนบาร์ซ่าถอนตัวดิวดีอาร์ตเบนเป้าล่าแข้งส่วนเกินแมนยูแทน บาร์เซโลนานะครับเบนเป้าหามาคัสแรชฟอร์ดแล้วหลังมองว่าการดึงตัวหลุยดีอาร์ตจากลิเวอร์พูลราคาสูงเกินไป บ่มีเงินกะเว้ามาโหลดวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะครับเดโก้ผู้อำนวยการกีฬาของบาร์เซโลนาได้มีการพบปะกับเอเย่นต์ของมาคัสแรชฟอร์ดเพื่อหารือเรื่องความเป็นไปได้ในการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจากเดลิโอสปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำของสเปน การพูดคุยดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นที่โรงแรมแห่งหนึ่งในเมืองบาร์เซโลนาโดยทั้งสองฝ่ายแสดงความสนใจตรงกันในแนวทางของดีลนี้ท่ามกลางความพยายามของบาร์เซโลนาในการเสริมทัพตำแหน่งริมเส้นทางฝั่งซ้าย แรดฟอร์ดนะครับซึ่งอยู่ในสถานะส่วนเกินที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นเป้าหมายหลักของบาร์เซโลนาหลังสโมสรยอมรับว่าการดึงตัวหลุยส์ดีอาร์ตปีกตัวจี๊ดของลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นเรื่องที่ยากมากๆทั้งในแง่ค่าตัวที่ลิเวอร์พูลตั้งเอาไว้ราว แปดสิบ ล้านยูโรและความพร้อมของต้นสังกัด รายงานระบุเพิ่มเติมว่าแรดฟอร์ดเองก็มีความฝันที่จะย้ายไปค้าแข้งในถิ่นแคมป์นูและเป็นที่รู้กันว่าทั้งเดโก้และฮันซี่ฟลิกส์กุนซือคนใหม่ของบาร์ซ่าต่างก็ชื่นชอบฝีเท้าของเขารูปแบบดีลที่เป็นไปได้มากที่สุดในตอนนี้ก็คือการยืมตัวพร้อมกับออปชั่นในการซื้อขาดซึ่งน่าจะช่วยให้บาร์เซโลนาเลี่ยงภาระการจ่ายเงินมหาศาลในช่วงวิกฤตการเงินของสโมสรได้ เบื้องลึกสุด exclusive เวียดเมินแมนซิตี้เลือกซบลิเวอร์พูลเผยกังวลอนาคตเป๊ปคือปัจจัยชี้ขาด ดิวสถานโลกันฟลอเรนเวียตจอมทัพอัจฉริยะในวัย ยี่สิบสอง ปีเลือกหงแดงลิเวอร์พูลเป็นสถานีต่อไปปาดหน้าแมนซิตี้และไบเยิร์นมิวนิก สะเทือนตลาดการซื้อขายนักเตะรับซัมเมอร์ความจริงเบื้องหลังถึงการตัดสินใจครั้งสำคัญของฟลอเรนเวียตเพลย์เมเกอร์เนื้อหอมที่สุดคนหนึ่งของโลกฟุตบอลถูกเปิดเผยแล้วโดยมีรายงานตรงจากเยอรมนีชี้ชัดถึงปัจจัยหลักที่ทำให้ดาวเตะในวัย ยี่สิบสาม ปีเจ้าของค่าตัวราว หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านปอนด์เลือกที่จะสวมเสื้อสีแดงเพลิงหงแดงลิเวอร์พูลแทนที่จะเป็นเสื้อสีฟ้าของเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ที่ตกเป็นข่าวและตกเป็นเป้าหมายหลักของทีมแชมป์เก่า แม้ว่าแมนซิตี้จะเดินหน้าเจรจากับตัวแทนของเวียสอย่างจริงจังแต่ล่าสุดมีรายงานมาว่ามิดฟิลด์ตัวรุกชาวเยอรมันเตรียมเก็บกระเป๋าย้ายซบแอนฟิลด์เดบิวสื่อยักษ์ใหญ่ของเยอรมนีตีข่าวใหญ่ว่าเหตุผลสำคัญที่ทำให้เวียสปฏิเสธโอกาสร่วมงานกับเป๊ปกัวเดียล่ายอดกุนซือที่เขาชื่นชมคือความกังวลเกี่ยวกับอนาคตระยะยาวของเป๊ปกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเอง สัญญาฉบับปัจจุบันของกุนซือชาวสเปนจะสิ้นสุดลงในอีกสองปีนั่นก็คือปี สองพันยี่สิบเจ็ด และตัวของเขาเองก็ได้เปรยเป็นนัยๆว่าจะอำลาทีมเมื่อถึงเวลานั้นเพื่อที่จะพักการคุมทีมประเด็นนี้เองทำให้ เวียส ซึ่งมองหาความมั่นคงในโครงสร้างการจัดการระยะยาวและตัดสินใจเบนเข็มไปอย่างลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตที่เพิ่งพาทีมผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ตั้งแต่ฤดูกาลแรกแม้สัญญาของสล็อตจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบเจ็ด เช่นกันแต่ด้วยผลงานอันน่าทึ่งคาดการณ์ว่าจะมีการขยายสัญญาฉบับใหม่กันออกไปในไม่ช้าซึ่งสร้างความเชื่อมั่นให้กับเวียสนอกจากนี้รายงานจากบิลก็ยังเสริมอีกด้วยว่าบรรยากาศอันเป็นเอกลักษณ์ของแฟนบอลและสถานะความยิ่งใหญ่ของสโมสรลิเวอร์พูลซึ่งเป็นแชมป์ลีกสูงสุด ยี่สิบ สมัยเทียบเท่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแชมป์ยุโรปอีก หก สมัยก็เป็นปัจจัยสำคัญที่มัดใจดาวเตะรายนี้คาดการณ์ว่าลิเวอร์พูลนะครับจะดำเนินการอย่างรวดเร็วเพื่อปิดดีลคว้าตัวเวียส ในทันทีที่ตลาดการค้านักเตะเปิดทำการอย่างเป็นทางการในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์และไม่ใช่แค่เวียตเท่านั้นเจนวี่ฟิมปงเพื่อนร่วมทีมของเขาที่เบอร์เลเวอร์คูเซ่นก็เตรียมย้ายมาร่วมทีมหงแดงด้วยค่าตัว ยี่สิบเก้าจุดห้า ล้านปอนด์เพื่อเข้ามาเป็นตัวแทนของเทนต์อเล็กซานเดอร์โนที่อำลาทีมไปขณะเดียวกันลิเวอร์พูลก็กำลังที่จะปิดดีลคว้าตัวมิลอสเคอร์เกสแบ็กซ้ายของปอนมัดอย่างต่อเนื่องซึ่งสะท้อนเห็นถึงความทะเยอทะยานในการสร้างทีมที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นสำหรับฤดูกาลหน้า ตำนานยุงทองหนุนสุดตัวเคลลี่ชี้เคลเลเฮอร์สามสิบล้านปอนด์คือการเซ็นสัญญาชั้นยอดลีจอคัมแบ็กพรีเมียร์ลีกยุงทองเตรียมหวนคืนสู่ลีกสูงสุดแต่ต้องการเสริมทัพด่วนสาวกยุงทองลีดยูไนเต็ดนะครับเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมการกลับคืนสู่เวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษอันทรงเกียรติใกล้เข้ามาทุกขณะแต่ภารกิจสำคัญรออยู่ก็คือการเสริมทัพเพื่อความอยู่รอดและสร้างความแข็งแกร่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งผู้รักษาประตูที่ต้องการความแน่นอนและชื่อของเควินเคลเฮอร์นายทวารดีกรีทีมชาติไอร์แลนด์เหนือของลิเวอร์พูลก็ถูกโยงเข้ามาอย่างหนักล่าสุดแกรี่เคลลี่ตำนานสโมสรลีดยูไนเต็ดก็ได้ออกมาแสดงทัศนะสนับสนุนดีลนี้อย่างเต็มตัว เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าขุมกำลังชุดปัจจุบันของลีดอาจยังไม่แข็งแกร่งพอสำหรับลีกสูงสุดและตำแหน่งนายทวารคือจุดที่น่ากังวลอลิสันเมสเย่ก่อความผิดพลาดส่วนตัวมากจนเกินไปในฤดูกาลที่ผ่านมาทำให้สโมสรกำลังพิจารณาทางเลือกใหม่ในการให้สัมภาษณ์กับทีมทอล์กแกรี่แครีถูกถามถึงความเป็นไปได้ที่เคลเลอร์จะย้ายมาสวมเสื้อยุงทองซึ่งอดีตแบ็คขวาคนดังแสดงความกระตือรือร้นอย่างเห็นได้ชัดเจนใช่มีความเป็นไปได้สูงโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเควินเคลเลอร์มีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับการย้ายมาแอลแรนโรดของเขา การก้าวขึ้นมาเควินเคลเลอร์ต้องการลงเล่นเป็นตัวจริงอย่างสม่ำเสมอหากเขาต้องรักษาตำแหน่งมือหนึ่งของทีมชาติไอร์แลนด์การย้ายมายังแอลแรนโรดจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมผมมั่นใจว่าดาวเนียมฟังเคกุนซือของลีดจะมีแนวทางและเป้าหมายการเสริมทัพของตัวเองและหากเคลเลอร์เป็นหนึ่งในนั้นมันจะเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากเคลลี่กล่าวถึงนายทวารที่ลิเวอร์พูลอาจตั้งค่าตัวไว้ราวสามสิบล้านปอนด์ การย้ายทีมครั้งนี้ดูสมเหตุสมผลสำหรับทุกฝ่ายลีดต้องการนายทวารคนใหม่ที่ไว้ใจได้เพื่อสู้ศึกพรีเมียร์ลีกขณะที่เคลเลอร์ในวัย ยี่สิบหก ปีก็กระหายโอกาสลงเฝ้าเสาอย่างสม่ำเสมอเพื่อยึดตำแหน่งมือหนึ่งในทีมชาติไอร์แลนด์ ยิ่งไปกว่านั้นการมาของเคลเลอร์ยังอาจเป็นการสานต่อตำนานไอริชในถิ่นแอลแลนโรดที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานและรุ่งโรจน์ลีดมีความผูกพันอันดีกับนักเตะจากเกาะมรกตตั้งแต่ยุคของจอห์นไจส์แกรี่เคลลี่เองเอียนฮาร์ตจอห์นเชอริแดนหรือแม้แต่กระทั่งร็อบบี้คีนซึ่งช่วงเวลาที่ดีที่สุดของสโมสรมักจะมีแข้งไอริชเป็นกำลังสำคัญและเคลเลอร์ก็มีศักยภาพที่จะเจริญรอยตามตำนานเหล่านั้น ภารกิจการเสริมทัพเพื่อความอยู่รอดและสร้างความแข็งแกร่งในพรีเมียร์ลีกของลีดกำลังจะเริ่มต้นขึ้นอย่างเข้มข้นและการได้ตัวนายทวารดีกรีทีมชาติไอร์แลนด์ผู้นี้ไปเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ดาวเนียมฟางเคกำลังมองหา อดีตแข้งผีแดงเบรกเตือนสติลิเวอร์พูลอย่าใจร้ายเขี่ยกองหน้าแชมป์ลีกทิ้งแม้ทุ่มงบยักษ์ล่าเวียสเสริมทัพ ลีชามนะครับออกโรงเตือนอดีตดาวยิงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชี้การปล่อยตัวกองหน้าที่เพิ่งพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกจะเป็นการตัดสินใจที่ใจร้ายจนเกินไปแม้จะเพิ่งประกาศคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า มาครอบครองได้อย่างยิ่งใหญ่แต่ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลภายใต้การนำทัพของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตกำลังเผชิญกับการตัดสินใจที่สุดหินเกี่ยวกับอนาคตของขุมกำลังในแนวรุกโดยมีรายงานว่าหงแดงเตรียมทุ่มงบประมาณมหาศาลเพื่อล่าตัวฟลอเรนเวียตสตาร์ดังจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นซึ่งอาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในแผงกองหน้าชุดปัจจุบัน คาดการณ์กันว่าลิเวอร์พูลพร้อมอัดฉีดงบเสริมทัพไม่ต่ำกว่า สองร้อย ล้านยูโร ประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย ล้านบาทในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่ได้เปิดใช้งานค่าฉีกสัญญาของเจเรมี่พิมปงแบ็คขวาจากเลเวอร์คูเซ่นไปแล้วที่ สามสิบห้า ล้านยูโรขณะที่การไล่ล่าเวียสอาจมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโรนอกจากนี้มิลอสเคอร์เกสแบ็กซ้ายของปอนมัดก็เป็นอีกรายที่อยู่ในลิสต์รายชื่อด้วยค่าตัวราว สี่สิบห้า ล้านปอนด์ท่ามกลางแผนการเสริมทัพครั้งใหญ่นี้ลีชาร์ปอดีตกองหน้าของแมนยูได้ออกมาแสดงทัศนะเตือนสติทีมแชมป์ลีกว่าการตัดสินใจปล่อยกองหน้าที่เพิ่งประสบความสำเร็จมานั้นอาจเป็นการกระทำที่ดูใจร้ายเกินไปผมรู้สึกยากที่จะบอกว่าลิเวอร์พูลจำเป็นต้องปล่อยใครออกไปในเมื่อพวกเขาเพิ่งจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองลีชาร์ปกล่าวกับยูโรสปอร์ตนิวผมไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าลิเวอร์พูลกำลังมองหากองหน้าหมายเลขเก้าโดยตรง พวกเขาปรับเปลี่ยนแนวรุกมาโดยตลอดทั้งฤดูกาลลีชาร์ปชี้ว่าการมีดิโก้โจต้าลุยดิอาร์ตและดาร์วินนูเยสที่สามารถสลับกันเล่นในตำแหน่งกองหน้าทำให้ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่คู่แข่งคาดเดาได้ยากและสไตล์นี้อาจจะเข้ากับปรัชญาของอาร์เนอร์สล็อตด้วยซ้ำการพิจารณาปล่อยใครก็ตามออกไปหลังจากฤดูกาลที่ลิเวอร์พูลทำได้นั้นจะดูใจร้ายเกินไป อย่างไรก็ตามหากมองไปที่ผลงานส่วนตัวของสามประสานในแนวรุกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งปิดฉากลงก็ยังคงมีเครื่องหมายคำถามอยู่บ้างดาวินเวียตแม้จะได้รับข้อเสนอจากอัลอิลานแต่ถูกลิเวอร์พูลปฏิเสธก็ยังมีปัญหาเรื่องความสม่ำเสมอในการจบสกอร์ซึ่งทำไปได้เจ็ดประตูจากสิบเจ็ดเกมทุกรายการในปี สองพันยี่สิบห้า ขณะที่ดิโก้โจตันในวัย ยี่สิบแปด ปีก็ประสบปัญหาการเปลี่ยนโอกาสเป็นประตูส่วนลุยดีอาร์ตที่ถูกโยกไปเล่นเป็นหน้าเป้าในบางช่วงก็ยังไม่สามารถสร้างผลงานที่โดดเด่นได้อย่างต่อเนื่อง การตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของเหล่าดาวยิงชุดแชมป์ลีกจึงเป็นอีกหนึ่งบททดสอบสำคัญของอาร์เนอ สล็อตและทีมงานบริหารของลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ที่ร้อนระอุนี้ว่าจะเลือกใจร้ายเพื่อยกระดับทีมหรือจะให้โอกาสขุนพลชุดเดิมพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง ลิเวอร์พูลปฏิวัติใหญ่ทุ่ม สองร้อยยี่สิบสี่ ล้านปอนด์ล่าสตาร์ดังเทนอำลาแล้วสี่แข้งดังส่งซิกย้ายตาม งบมหาศาลเขย่าตลาดลิเวอร์พูลเตรียมทุ่มงบถึง สองร้อยยี่สิบสี่ ล้านปอนด์ปฏิวัติทีมครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้ แอนฟิลด์เตรียมลุกเป็นไฟนะครับสโมสรลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า กำลังวางแผนยกเครื่องทีมครั้งประวัติศาสตร์ในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยงบประมาณที่คาดการณ์ว่าจะสูงถึง สองร้อยยี่สิบสี่ ล้านปอนด์เพื่อล่าสตาร์ดังเข้ามาเสริมความแข็งแกร่ง แต่ในขณะเดียวกันคลื่นใต้น้ำก็เริ่มก่อตัวอย่างรุนแรงเมื่อมีนักเตะคนสำคัญอย่างน้อยถึงสี่รายได้ส่งสัญญาณชัดเจนว่าเส้นทางของพวกเขากับทีมรักอาจถึงจุดสิ้นสุด ข่าวใหญ่ที่ช็อกความรู้สึกเดอะค็อปมากที่สุดก็คือการอำลาทีมของเทนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาอัจฉริยะที่มีรายงานมาว่าได้ลงเล่นเกมสุดท้ายในสีเสื้อหงส์แดงไปแล้วเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาแม้บรรยากาศในวันชูถ้วยแชมป์จะเต็มไปด้วยความยินดีปรีดาแต่ก็มีภาพที่เจ้าตัวแสดงความรู้สึกเศร้าออกมาให้เห็นสื่อต่างคาดการณ์ว่าดาวเตะทีมชาติอังกฤษในวัย ยี่สิบหก ปีเตรียมย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดแบบไม่มีค่าตัวหลังจากตัดสินใจไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรที่ปลุกปั้นเข้ามาตั้งแต่ระดับเยาวชน อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลไม่รอช้าโดยมีรายงานมาว่าได้ปิดดีลคว้าตัวเจมี่ฟิมปงแบ็คขวาจรวดจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นด้วยค่าฉีกสัญญา ยี่สิบเก้า ล้านปอนด์มาทดแทนในทันทีนอกจากนี้พวกเขายังอยู่ระหว่างการเจรจาขั้นสูงกับในห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเพื่อปิดดีลคว้าตัวฟลอเรียนเวียตเพลย์เมเกอร์ดาวรุ่งพุ่งแรงด้วยค่าตัวที่อาจเป็นสถิติสโมสรถึง หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านปอนด์และยังใกล้ที่จะปิดเดียวคว้าตัวมิลอสเคอร์เกตแบ็กซ้ายฟอร์มเด่นจากบอร์นมัธอีกด้วยนอกเหนือจากการยืนยันการย้ายออกของอเล็กซานเดอร์โนแล้วยังมีเพื่อนร่วมทีมอีกอย่างน้อยสามรายที่ส่งสัญญาณคล้ายกัน หนึ่ง เควิน เคลเฮอร์ผู้รักษาประตูมือสองชาวไอริชผู้ตกเป็นข่าวกับเบรนท์ฟอร์ดและอีกหลายสโมสรให้สัมภาษณ์อย่างชัดเจนหลังจบฤดูกาลถึงความต้องการเป็นมือหนึ่งผมรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้รักษาประตูหมายเลขหนึ่งและผมดีพอที่จะลงเล่นในทุกสัปดาห์การที่ลิเวอร์พูลคว้าตัวจอร์จี้มามาร์ดาชิวิลี่ผู้รักษาประตูจากบาเลนเซียเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วยิ่งเป็นการเปิดทางให้เขาย้ายทีมได้ง่ายขึ้น สอง แอนดี้โรเบอร์สันแบ็กซ้ายจอมบุกในวัย สามสิบเอ็ด ปีซึ่งกำลังจะเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายได้ทิ้งปริศนาในการให้สัมภาษณ์ถึงซัมเมอร์ที่วุ่นวายของสโมสร และการที่ทีมกำลังมองหาแบ็กซ้ายคนใหม่โดยมีเคอร์เกตเป็นเป้าหมายค่าตัวราว สี่สิบ ล้านปอนด์ทำให้เขาอาจจะต้องรอดูว่าทุกคนจะอยู่ในจุดไหน สาม ฮาวิเอเลียตกองกลางดาวรุ่งในวัย ยี่สิบสอง ปีถูกจับภาพได้ว่าร่ำไห้ขณะสวมกอดกับคุณพ่อในสนามหลังเกมกับพาเลซพร้อมกับโพสต์บนอินสตาแกรมว่าความทรงจำชั่วชีวิตขอบคุณเรดและอีกครั้งหลังขบวนพาเหรดว่าสโมสรนี้จะอยู่ในใจผมตลอดไปการที่เขาได้ลงเป็นตัวจริงในลีกเพียงสองนัดและการเข้ามาของเวียสอาจทำให้โอกาสลงสนามของเขาน้อยลงไปอีก สี่ คอตาสซามิกัสแบ็กซ้ายจากกรีซก็โพสต์ข้อความสุดซึ้งบนโลกโซเชียลมีเดียถึงความภาคภูมิใจในการคว้าแชมป์ลีกกับลิเวอร์พูลพร้อมทิ้งท้ายว่าหัวใจของกรีดสเกลเซอร์จะอยู่กับลิเวอร์พูลตลอดไปซึ่งถูกตีความหมายว่าอาจเป็นการบอกลาท่ามกลางข่าวการเสริมทัพในตำแหน่งเดียวกันอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยอมรับว่าจำเป็นจะต้องพูดคุยกับนักเตะหลายคนเพื่อสอบถามถึงแผนการในอนาคตผมยังไม่รู้ว่านักเตะที่ไม่เคยได้ลงเล่นมากนักในฤดูกาลนี้ทุกคนจะต้องการอยู่ต่อหรือไม่นี่คือสิ่งที่เราจะได้รู้กันในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าขณะที่แฟนบอลอาจตื่นเต้นกับการมาของนักเตะใหม่โดยเฉพาะฟิมปงเวียสและเคอร์เกตแต่ดูเหมือนว่าประตูทางออกของแอนฟิลด์จะคึกคักไม่แพ้กันคาดว่าจะมีหลายการตัดสินใจที่ยากลำบากเกิดขึ้นในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้อย่างแน่นอน นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นนะครับของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ